โอ้ยทำไมไม่เปิดแอร์
เปิดไฟดอกที
เปิดดู มา มาค่ะ วันนี้คุณดาจะมากินข้าวเช้ากันนะคะ
โทรศัพท์มันแล้วแสงขึ้นอยู่บ่
ขึ้นแล้ว กราบสวัสดีอีกรอบพี่น้องค่ะ
สวัสดีครับพี่
มาเริ่มมาเด้อมาเด้อมาเด้อจ้ารับประทานอาหารเช้าแล้วก็อาหารเที่ยงพร้อมๆกัน
มากิน
เมนูของเขากับปลาคือเก้าจ้า แต่มื้อนี้ทอดกินกับตำแตงพี่น้อง
มากินข้าวกับพ่อใหญ่บ้านกับแม่บ้านแม่บ้านกับพ่อใหญ่บ้านเด้อ
อันนี้จะใส่สวยๆนิดหน่อยนะคะ ไปคลุกกับขี้หมู มาโดนแล้ว วันนี้แต่งตัวสวยหน่อย
มีทั้งเขาเอิ้นหยังวะอันนี้ถ้าถ้าสมมุติเราเอาฟีดแข็งได้บ่เฮาอูแล้วเนาะได้เฮาลองเฮ็ดเบิ่งเนาะ
อูแล้วก็สิฟีดแข็งก็อูตอนตอนมันเป็นแต่ว่าเนาะพี่น้อง
แม่นบ่ บ่เฮาสิเอาเข้าฟีดถุงหนึ่ง
ตกลงกินข้าวปุ้นหรือจะกินอะไร
อันนี้แหละ
กินข้าวก่อน
กินข้าวแต่ว่าอยากกินข้าว
เจ้าของแน่เจ้าของเขานะป้อนเขาแน่เด้ คลิปนั้นนะเด้
อ้าว
โยนไงโยนไหนหมานี่
มีทั้งเมนูทอดมีทั้งเมนูอูพี่น้อง
คือสาวยังสาวรจนานี่ป้อนเขาแน่ เจ้าป้อนเขาแน่
เปลือกปู
แต่มันบ่น่ารักคือเขาที่เนาะพี่น้อง อ
บ่มีไผืเฮ็ดคือเขาซัพพอนดอก
ม ทอดปลาแซ่บเบิดจ้า อืม ในวันที่เราไม่ได้ไปไหนไม่ได้ อืม อย่าเผาเบื่อเด้อพี่น้องเอ้ยเมนูป่า มาถึงกันแซ่บนะคะ
บ่มีไผมาเล่นนำพี่น้อง
อยู่บนทาง ก็เลยบ่อยากออกจากเรือนไปเลยพี่น้องเอ้ย อืมว่ามันจะกรอบโคตรเกรียมโคตร
ฮะกรอบโพดบ่
อืม
กะส่ำนี้แต่ว่ามื้อนั้นเราทอดกะ
อืม
แซ่บเด้ยอมรับ อื้อดีกว่าอูเว้าก็เว้า ถ้าแม่นว่า ถ้าแม่นว่าทอดกระเทียมลงก่อนแล้วก็ตักกระเทียมขึ้น แล้วก็ทอดปลาหรอบใหม่ก่อน กุ้งให้หลายๆอยากได้กุ้งแต่ว่ามันเลือกยาก
กินนี่ล่ะ
มันก็ทอดเกรียมไป แต่ก็แซ่บพี่น้อง แล้วก็จะกินข้าวปุ้นต่อ อืม
นั่งไว้ อยู่ว่างๆมันจะไปใช้ไลฟ์สดบ่วะ มีผู้เขามาเบิ่งอยู่บ่พี่น้อง
ว่าสิไลฟ์สดพี่น้อง ต้องลงไปเอาตู้ก่อน
ช่วงนี้พี่น้องว่าทำการทำงาน มันไม่คนเบิ่งเนาะ ช่วงนี้พี่น้องพากันไปยามก้อนยามลี่เนาะพี่น้องเลือกปูเลือกป่าบ่มีเวลามาเบิ่ง ได้ก็ได้หลายอยู่บ่พี่น้อง
บนซ่อนเบาซุกเนาะ
โย่บ้านเขามันแต่ใดอยู่แล้ว
ป่า อะไรอร่อยเลยนะมีมันแบบ
ปลารสน่ะก็หลายหลายนะ
ซ้ำ ซ้ำเนาะซ้ำเอาปลาเอาปลาไปปล่อยลงน้องไว้นะแล้วก็ตักเอา <laughs> ความมันหลายนะสะอ่อนมีแต่ปลาดุกก่อยเตาะไอ้สมาโพดแต่
อืม
ปลารสกับตัวใหญ่นะ เกี่ยมไปเนาะ หลอบหนาก่อนเอาเอาไปผล เขาเศร้าตอนนี้มันจากมุ้งอะ
สี่สิบเอ็ดโมงเหรอ เพิ่งจะสิบเอ็ดโมงกว่าจะได้กินข้าว บางมื้อกินแต่เช้า
บ่ลูกเราแม่นบ่ บ่แม่น
อืม อีกไหม ข้างบุญไปหาหมอ
เจ็บเบิดแอวนางเลือกนะ กว่าสิแล้ว
หวานเบาๆแล้ว กินให้มันอร่อยอร่อยหน่อย นะพี่นะ แซ่บค่ะ บวกกับหิวข้าวพร้อมอีกไหม
อยากอยากกินอันที่จริงอยากกินตำทะเลผมได้แต่ว่าช่วงเช้ามันมีคนขาย ไปซื้อแล้ว
ข้าวก็คันบ่ทันได้อุ่นข้าวเย็นมันจะแข็ง
มันคือแข็งแท้มื้อนี้
เอ้ามีบ่มีข้าวเย็น คันอุ่นเป็นข้าวเย็น พอดีนุ่ม ข้าวเก่าเนาะ ข้าวเก่ามันก็จะแข็งแหน่ จะได้กินข้าวไหม้เลยพี่น้องเอ้ย อีกไม่กี่เดือนก็ได้กินข้าวใหม่แล้ว พอได้กินข้าวใหม่แล้วก็สิหาวบาน หาวดงดง หาไปเที่ยวงาน งานนั้นงานนี้ พอเมื่อฤดูฝนแล้วก็สิมีแต่งานบุญงานหยังแล้วบัดนี้พี่น้องเอ้ยงานเสียเงินจ้า
บุญบ้าน
อืม บ้านเจซี่ก็บ่ต่ำกว่าสามเทื่อ หารายได้เฮ็ดถนนคอนกรีตคือเก่าค่ะ อืม
เดือนสิบสองนี่ก็แม่นแล้วเนาะ
บุญ
บุญนะ
กฐิน
อืม
อืมเกี่ยมปวดเลย
เนาะเสียดายมันเกรียมโพดบ่ตตอน ตอนไปค้นยามใดคือจังหวะยังตาหลอกหลอนอยู่
แม่นแล้วบ่มันอยู่ มันอยู่ในน้ำมันน่ะคือมันบ่แห้ง
อืม
บัดเฮาขึ้นมาสะเด็ดน้ำเพีย
เอาต้องเอาทำเหลืองๆนะ
อืม เกือบจะขมแล้ว
บ่เป็นหยัง ดอกไม้เนาะ พอยังลงอยู่ดอกป่านะ
บ่ได้ใส่ใบบักกูด ทอดแล้วก็ใส่ใบมะกรูด มันลงตัวนี้นี่ปลาซิว คุณแม่พอแห้งสิคล้องกินอูปลาซิวอุตส่าห์อูปลาซิวไว้ให้
โอ้บักหลายมาแล้วพี่น้องอืม นี่ฝนผัดหยุดนี่เห็นบ่นี่ถ้ามันหยุดแต่เช้านี่สิลงได้
มันผัดช่วงเช้ามันผัดช่วงกำลังฝนตก นี่ก็เพราะว่าเฮ้ยเอ้ยข้างทางมันบ่ตกอยู่นี่มันก็ตกอยู่ข้างหนึ่ง เอา โทรถามเคยเฒ่าได้ป่าลายบ่
อืมบัดเอาออกจากน้ำมันเกรียมแห้ง
อืม อ๋อ
มันขม
มึงโทรกับเบิร์ดละมันขับ
มันถ่ายคลิปอยู่จาก
นางโทรมากับบ่ได้รับ โทรไปนางกับบ่รับค่ะเครียด เกือบขม นิดนิด
เดี๋ยวมือใหม่
ตำซ้ำนี้พอดี พอดีเบิดตำแตงกับตำไรก็กินบ่เบิด
อ่อนแห้งดี กรอบแห้งเลย มันตัวพูด
ทีมงานมันได้ปลาหลายป่ะ โอ้ย
บ่มีไผสู้ เจมาล่าหรอก
โอ้ยเข้าเจ้ามันก็ เจ้าได้หลายก็จริงเข้าเจ้าก็แบ่งกันหลายเฮือนคือกันละ ยายแหล่ยายลียายรุ่นพ่อใหญ่เลิน ถาวร อืมหาเนาะเข้าเจ้าเข้าเจ้าก็แบ่งกันหา หาครอบครัว กินก็บ่ไหวจะขายก็บ่ออกพี่น้องรับรองว่าขายก็บ่ออกป่า ไปขายผู้ใดก็ได้ผู้ใดก็ได้บ่มีผู้ซื้อ อืม อืม เนี่ยขายไม่หรอก เป็นยังไงนะปากขึ้นมาเลยไปแล้ว กินข้าวปุ้นเลยวะ โอ้ยตัดเล็บกับตัดเข้าไปแล้ว เจ็บมือ อันนั้นจับ
เจ้าก็ตัดออกข้อยก็สิซั่วใส่มันเลย
ตัวใส่ถุงนะ
ซั่วใส่นี่นะ
โอ้ยแสบมือเดบาน มันซะ ปุ้นกา บะฮอนทอโลขายซาบาท
แซ่บแซ่บเลยนำ
อืม ยายต่อยกับยายนี
มื้อวานข่อยเอาข้าวจานแซ่บแซ่บ <laughs>
มันแน่นอนอยู่แล้วยายต่อยกับยายนีเห็นน้ำข้าวปุ้น นะ แล้วก็กลัวลงนี้เลย กินข้าวกับซ้ำนี่นะพี่น้องเอ้ย มัน กิน นิดเดียวมันก็แน่นท้องค่ะ แล้วพูดลงต่ออีก
เสียดายเลยพี่น้องมันเกรียมไป เสียดาย
แต่ก็แต่กับพระท่านเทิงขัดว่าคม เกี่ยมไปนิดนึง
มันต้องชุบแป้งทอด
ใส่มือลิงกัน ข้างเคยแน่นกับแซ่บ น้ำจิ้มมันบ่ได้มา
อืมกินข้าวน้อยเดียวหนึ่ง บัดอยากนั่นอยากอยากเด้อ แต่ว่ากินได้น้อยเดียว กินแต่คุณนะ กระเพาะขึ้นแต่เช้าพุ่นคอยนะ งง เขาก็กินขึ้น มันกระเพาะขึ้น
อืม
พยากรณ์อากาศ แจ้งเตือน เข้ามาในโทรศัพท์อยู่ว่าบ้านนายูงก็ ฝนน่ะ แห้งฮะ
จักเป็นหยังมัน มันแจ้งเตือนแล้วมันขึ้นเป็นบ้านนายู
อืม
มันบ่ขึ้นเป็นบ้านคึม
มันเพิ่นไปขึ้นแต่บ้านนายูงเราก็บ่เข้าใจ เราปักหมุดผิดบ่
สงสัย เข้าไปเปลี่ยน อืม
แซ่บเนาะมากินมื้อนี้แฮ่งแซ่บ
ไม่น่าตุยตุยไม่น่าอาติรัดปลายซะเด้ ได้ปลาหลายไปอีน้อย
โอ้ยมันจะมีปลาจากโตมันจะใส่
เอา หมู่บ้านเมืองเขาได้ป่าแซวๆ
ขางไว้มันบ่ลง
<laughs> มันถ่ายยัง
<laughs>
เฮ้ยบ่ได้สิมาซื้อเป็ดน่ะ
ว้ายกระมูนักไปแล้วเฮ้ยเนาะ
เอากระจกเจ้าของแต่ว่าเป็นคนเว้า
แล้วแต่อันผู้ซีเฮ็ด
ฉันน่ะมือได้ก็ได้ พร้อมเสมอ
จ้า
พร้อมบ่ล่ะ
พร้อมบ่ได้ยากแม่ก็บ่ได้คลิปอยู่นี่นะ
นั่นแหละมาโลด
โอเคยังอยู่ปลาซิวนะ
ยัง
เออไปทอดกินแน่
เด้ทอดอยู่นี่ฮะกันเรียวโอทอดนะเกี่ยมไป
อืม
มามาครับบ่ได้ลงมายามนะฉันพี่
โอเคโอเคจังไป
มามามาอุ๊ยเธอยังอยู่เฮือนบ่
จ้า
ฉันวานไปเอาเค้กน้ำแสงให้ได้บ่
น้ำเปิดห้างอยู่
เออเนาะเดี๋ยวสิโทรถามนางก่อนเดี๋ยวจังสิโทรบอก
จ้า
อืมอืมโอเค
โอเค
จีน่าน่ะลงมาอยู่เมื่อเช้านี่ครับ บ่ทันได้เอาเค้ก เบิ่งสิวานอาร์ตี้นี่แหละพี่น้องเอ้ย เพราะว่าบ่ได้ป๋าเพิ่นน่ะ แสงจันทร์กระจ่าง เบิ่ง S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  วันเสาร์โพ เอามาใส่ตู้ไว้ โทรถามแสงก่อน อย่าว่าได้นั่งไปรัดป่าน้ำเขาฮัลโหลเปิดร้านอยู่
เปิดค่ะ
อ๋อสิให้อาจไปเอาเค้กให้เด้ออ่ะ
ป้าปะนั่นน่ะเพิ่นเอาวันเสาร์
บ่ทันได้ได้บอสอ่ะ
ให้เข้าไปเมื่อกี้
เอา
เดี๋ยวเขาเอาของแดงให้ก่อนก็ได้
เออเออเออโอเค
โอเคจ้ะ
เปิดอาร์ตนั่งมาไปเอาโลดโอ้ยน้ำข้าวปุ้นเข้าตาบาดเนี่ย
ลองของ
โอ้ยเครื่องสำอางฉันจะออกเบิดแต่ว่า
โทษนะเช้าก็ขึ้นมาเลยนี่
น่าจะขึ้นมาบ่
สิเดี๋ยวสิลงไปเอาตู้อยู่เอาตู้มาเปิดฟังเลยบ่ลอง
อาร์ตี้ว่าจะมากินเป็ดจ้าแม่นางตุยตุย
โอ้ยฝนตกยังสินางบ่มาดอกนางย่านผ้าแตกไม่นางตุ๋ยฮะถามนางเบิ่งนางมาเล่นอุ้ย
เอา มันบ่แตก เพราะว่า
ขอโทษด้วยพี่น้อง
มี เอฟ ซี ยังไปซื้อเป็ดซื้อเป็ดเราอะเพื่อจะอุดหนุนอิ่มค่ะไปตามคลิปหน้าแล้วกันพี่น้องในเฮือนในซานมาเหมาะแม่แม่ไม่ไปไหนค่ะเพราะว่าอาร์ตี้กำลังสิมาเล่นน้ำค่ะ
สวัสดีค่ะ
ไปเด้อพี่น้องค่ะ